สวัสดีครับวันนี้มาชมเกมมวยปั้ม WWE 2K22 นะคลิปฉลองวันฮาโลวีนแมตชนี้ชิงแชมป์หญิง NXT นะเซรีนาผู้ท้าชิงเจอกับเทอร์ลีซ่าคู่หูซีซัวแตกทีมและจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวรอดูกัน อยู่กันในศึกคารลวินฮาว์กผู้ท้าชิงออกมาก่อนเลยจุดไฟอลังการฟิลเตอร์สีแดงนะนี่ให้มันเข้ากับลุกปีศาจมาละเซรีน่าอิดช้าคู่หูนะคู่หูมีแชมป์ตัวเองไม่มี ไม่ได้เลยอลังการไหมนี่คือเด็กปั้นตั้งแต่ด w e เบิลยูดัเบเอเเ้าแล้วนะเด็กปั้นของช่องนี้ อยู่มานานละกงเล็บนี้แหลมเฟี้ยวเลยตอนปั้มถอดหรือเปล่ามารอดูถ้าไม่ถอดนี่งานเข้าอ่ะผู้ต่อสู้โอ้โห,หน่ากลัวไหมหลอนเลยเออ คู่นี้เชียร์ใครกันเชียร์เซรีน่ากดหนึ่งเชียร์เทอริซ่าเจ้าของแชมป์กดสองนี่ขอพลังหน่อยดาร์กเนสฟิลเตอร์นี่จัดเต็มมากใช่แบบดาด์ก คลิปฉลองวันฮาโลวีนขอมันๆหน่อยเอาฮะเปิดตัวเรียบร้อยอ่ะุทาชิงรอเจ้าของแชมป์มาแล้วฮะมาพร้อมเรือไฟฟ้าเลยโอ้ยคาตกรลูกจิก แชมป์หญิง NXT เอริซาอุ้ยอย่าไปเข้าใกล้นะมีตัวขาดอันเลนอุ้ยเซลีนาลงเวทียัง <c oughs> เรียบร้อยอะ อยู่ก็ขาดดิโอ้โหมาแบบข้างข้างน่ากลัวน่าไปเล่นหนังสยองขวัญได้แรงบันดาลใจมาจากเจสันวอร์ฮีดูจากหน้ากากรู้เลยชิงแชมป์ค่ายลอง เป็นหน้าแบบจัดเต็มมากล้างออกไหมเนี่ยโอ้ยโกงเล็บไม่ถอดด้วยนะเอาดิเออฝั่งนี้ชูแชมป์ใส่มาดิไอ้คู่หูขีดช้าเจอไปพร้อมบวกเออที่จริงคลิปนี้ต้องออกหลังจากคลิป ไอศึกเซอร์เวอร์ซีรีของแอดนะตอนนี้ดองไว้อยู่เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่ทำให้ดูดูฉลองฮาโลวีนไปก่อนมาเริ่มต่อยบล็อกได้บล็อกหมดเลยเอารอบนี้ไม่ไหวเจอแบ็คเบเกอร์ตัวแทบหักตัวยิ่งบางๆอยู่โอ้ยแบบสบายเลยยกเวทหม,มุนรอบ รอบสองทิ้งไปเลยโอ้ยตะตขแขนมานวดแผนโบราณไม่ทันสมัยสักทีอะโบราณจ้ะนี่แน่จออยางเลยมาใส่เลยมันไส้อิจฉาเว้ยแกมีแชมป์ฉันไม่มีแชมป์ยังไงตบเลยต่อยตบใส่ให้หนัก <box. S 1> ตอนนี้ไม่เจ่เพื่อนกันหรอกอิดชาหรือไงเจ๊ผอมขนโหโหใครวะนี่สอกให้เป็นตัวโกงทั้งคู่อิดชากันเองมาเสริมแรงมาบิ๊กสแปสโอยสองสารเซลีนาได้แค่สอง จบแมตช์นี้กระดูกจะเข้าที่ไหมเอรบัตหืมล่วงเลยก็ตุกแขนตอนนี้นี่เทอร์ลิซาได้เปียบมากใส่เป็นลันนิงเพาเวอร์สลมมกดแล้วแต่แค่หนึ่งกดเริ่มรุนแรงอล้แต่เสยมาบีบขมับนี่ ดูดวิญญาณดูดออกมาเธอริซ่าไม่ยอมัวิญญาณของฉันก็เป็นของฉันมานี่เลยลอีผีจับซูเปกสแลมกระทืบฮะกระทืบสกัดจูดนี่กระทืบเข้าไป จับขึ้นมามาใส่โจกสแลมเอาเจอสอบสวนไม่ได้ใส่อะ <c oughs> เอาโดนแหม่มได้บนคอโจกปากหลับแพ้เผาติดเชือกเซ็งเลยครับมาทอมต่อยแล้วกันโถ่จะป้องกันแชมป์แล้วแกนะแกอิจฉาี อิดชาจังเลยเอาแชมป์มาเจ็บคอแล้วเทลิซาเอารับขึ้นเชือกเส้นสามเซรีนาปุกปุกเตื่นเตือนกับการบอกลงงานได้แล้วตกกระโดดไม่ถึงครับกะพลาดน่าจะขึ้นฝั่งนี้มาบีบขมับบีบบีบอย่างเดียวบีบด้วยกงเล็บหัวแท้ มานี่ดูดอีกรอบเอาให้ออกดูดมาดูาดวิญญาณหลุดไหมรับหรือเปล่าโอ้ยื้ออยู่อะไม่ยอมครับขึ้นมาต่อยท้องดิต่อยเลยโอ้หูต,อตอ่อยอิย่งเดือดเว้ยเคยเป็นคู่หูกันจริงไหมเนี่ย เดือดได้ใจว่ะอ๋ออืมสเนคไอายโคด้าเก๊ก็เจอโจกปากอีกแล้วแมนเดนท์อบโกดนอนแผ่แขนพาดเชือกเอ้ากรรมการไม่เห็นอุ้ยยกไหลฮะยังไม่แพ้อุ้ยคนดูบอกวันวอทามเอาอีกเอาใส่อีกนี่บิ๊กสเป๊ซเลย เทอไปครัเล่นซับมิชชั่นกันเยอะมากโอ้โหตัวหักไหมเนี่ยนั่งอย่างนี้ใส่เป็นคาเมลคัดเซรีนาฝืนขึ้นมาพลังผีสลัดทิ้งเลยพลังทีหยด <laughs> ช่วงนี้เป็นกระแสอยู่หนังปังออกหนีด ศอกกับเข้าเรื่องกดศอกที่ยดมาเดี๋ยวแกเจอแน่สายเป็นแบ็คพินโุ้ยมันสามดาวแล้วแมต์นี้เอาฮะกระโดดไฟเอลโบว์กระทืบต่อกระทืบพลังขีดฉาบมีเตะเลยอิจฉานะจับมาแบ็คเบเกอร์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เปียงลอยเลยคนละใยมาจับเวียงไม่หล่นอีกยื้อทำไมมานี่มาเข้ามาเออไม่หล่นก็เข้ามาโอ้ยมานี่เลยเมืองจับบีบคอโชบอมกดไปไหมเนี่ยไปเลยครับเออลิซ่าป้องกันแชมป์ได้ครับ โคตรว่ะอุ้ยมองกรรมการจะกินไส้กินภูมิเปล่าเแชมป์มาแหมหลอนไปเองไปเลยมึง <c oughs> อุออ้ยฉลองฮาโลวีนด้วยการป้องกันแชมป์ครับเทอร์ลิซา่านี่ น่ากลัวได้สามดาวครึ่งเอ้ยไม่ใช่เออสามดาวครึ่งอะทุกคบก็โอเคครับเฉลองฮาโลวีนก็ขอให้มีความสุขทุกคนครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ